โอเค วันนี้เราจะมายำส้มโอสูตรคุณยายละออกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะน้องใจ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูเชิญคุณยายมาทำยำส้มโอนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยที่ต้องใส่เป็นหลักๆคะคุณยาย
ค่ะ อันดับแรกนี่ชื่อมันก็บอกแล้วเนาะ
ค่ะ
ส้มโอก็หนึ่งก็ต้องมีส้มโอ เที่ยวนี้นี่ยายใช้ส้มโอขาวแตงกวา
ค่ะ
จำนวนหนึ่งลูกแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็บีบเนื้อเนี่ยให้เป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆพอคำนะคะโอแล้วก็จะมีถั่วลิสงคั่วนะคะ
ค่ะ
มะพร้าวขูดคั่ว กุ้งแห้งป่น หัวหอมเจียว ใบมะกรูดซอย และใบชะพลูนะ
โอ้โหค่ะ
ใบชะพลูเนี่ยเราไว้ตกแต่งค่ะ
มีใบชะพลูด้วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ขั้นต่อไป ก็ทำ ค่ะ
โดยการเริ่มเคี่ยวน้ำนะคะ
ค่ะเทียบตอนนี้น้ำยำส้มโอนะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
เขียนว่าสูตรน้ำยำส้มโอ มีน้ำมะขามเปียกเท่านั้น กี่ช้อนตวงก็ว่าไปนะ
ค่ะ
ค่ะทำน้ำยำส้มโอนะคะเอาน้ำ500 กรัมนะคะ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่ไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บ500 กรัมค่ะ ขามเปียก100 กรัม น้ำปลา60 กรัม อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นน้ำพริกเผา ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 60-70 กรัมค่ะ ค่ะพอใส่เครื่องไปครบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆคนนะ มันจะได้ไม่ก้นน้ำตาลจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะคะ
ค่ะ คุณยายใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
แล้วก็ อันนี้พอมันเดือดแล้วก็ใช้เวลา10 นาทีพอนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ แนวตั้งแค่นั้นเอาแนวนอน แล้วก็แพนเข้ามาตรงคุก
แม่ไม่ต้องพูด
อืม
อุ้ยขอโทษ
เดี๋ยวนั่งทำเป็นถ่ายงานอย่างไทย
เอ
โอเ
เลย
อ
ค
ถ่ายให้ติดคุณยายด้วยก็ได้
เออ
เอาไว้สนุกเล็กสูตรคุณยายนะคะ หนูเป็นลูกมือคุณยายนะคะวันนี้ นี่คุณยายจะมาแจกสูตรยำส้มโอสูตรโบราณให้กับเรานะคะ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะน้องหนูใจ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดู นะคะวิธีการทำกันเลยค่ะ
อืม เราก็ เอาส้มโอที่แกะ เรียบร้อยแล้วนี่นะคะใส่ลงไปในหม้อ ส้มโอขาวตองแตงกวาผสมด้วย พันธุ์ทองดีนะคะ มันจะได้มีรสชาติกลมกล่อมอร่อย น้ำยำนี่ ครึ่งลูกนี่เราจะใส่ประมาณ4ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ4ช้อนโต๊ะถ้าใครอยากเข้มข้นเราก็เพิ่มได้นะคะ2 3 4นะคะอันนี้จะลด
ถ่ายต่อค่ะ
ค่ะ
ต่อไปใส่กุ้งแห้งนะคะ
แล้ว ก็จะใส่กุ้งแห้งประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไป ก็จะใส่มะพร้าว คั่วนะคะมะพร้าวที่คั่วแล้ว2ช้อนโต๊ะอีกเหมือนกันนะคะ
คุณยายคั่วเองหรือว่าซื้อมะพร้าวคั่วสำเร็จมาคะน่ะ
อ๋อเราซื้อมะพร้าวที่เขาขูดแล้วเนี่ยมาคั่วค่ะมาคั่วเองค่ะ
โอ้โหค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น ถั่วลิสงนี่ เราจะ ใส่ไปสัก1ช้อนก่อนแล้วก็ พอคลุกเคล้ากันดีแล้วตอนโรยหน้าจัดใส่จานโรยหน้าเราค่อยเอาถั่วลิสงเนี่ยโรยหน้ากันนะคะ 1ช้อนโต๊ะพูนๆเดี๋ยวเราก็ค่อยแต่งหน้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็ อัน ต่อไป กระเทียมหอมเจียว
นี่ค่ะ
หอมเจียวหอมเจียวก็เอา1ช้อนโต๊ะ อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะคะ
โอ้โหหอมเจียวกรอบมากเลย
ค่ะ ทีนี้ก็ ส่วน ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนะคะใส่ไปก่อนแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ไว้โรยหน้าอีกทีตอนผสม
นั่นคืออะไรคะคุณยาย
อ๋อใบมะกรูดค่ะ
โอ้
ใบมะกรูดค่ะ
ซอย โอ้โหฝีมือการซอยของคุณยายเนี่ยละเอียดยิบเลยค่ะ
ค่ะ คนโบราณก็จะอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ถึงขั้นตอนที่ เราจะต้องทำการผสมนะคะก็ อันนี้เราต้องค่อยๆนะคะค่อยๆคน เบาๆนะเพื่อไม่ให้
โอ้โหหอมแล้วคุณยาย
มันช้ำ นะคะโอ้น้ำลายสอเลย เนี่ยมีลูกหลานรอรับประทานกันอีกหลายคนนะเนี่ย
น้ำ <laughs> น่าทานมากเห็นไหมคะนี่
ทุกท่านเอาไปทำทานได้เลยนะคะ สูตรนี้ ไม่ถ้านอกจากอยากชอบรสเข้มข้นก็เติมน้ำยำนะคะน้ำยำนี่เราทำไว้นี่เราสามารถทำได้หลายหน นะคะน้ำยำจะ เราเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้ คนไปให้น้ำมันซึมเข้าไปในนี้สักพักหนึ่งค่ะ ให้ใส่ให้มันดูสวยงามไงนะ
ค่ะ
ครับ ต่อไปเราก็ ถึงขั้นตอน สุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นี่ น้ำย่อย
น้ำลายไหลเลยกลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะคุณยาย
<laughs> นะ เรียกน้ำย่อยแล้ว
อืม ค่ะ
ไปทำทานก็ได้ทำขายก็ดีนะคะสูตรโบราณ
โอ้โห ค่ะน่ารับประทานมากเลยค่ะ
กลัวลูกหลานคนรุ่นใหม่จะหลงลืม
ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะยำส้มโอสูตรคุณยายละออ
ค่ะ
หอมมากเลยค่ะโอ้โหคุณยาย
นี่อีกนี่อีก
ยังโรย
ที่กระเทียม
หัวหอมเจียวอีก